สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสามช่าท่านครับ เดี๋ยวเรามาฟังสามช่าพี่น้องเราหน่อยรถท่านใดเนาะ จัดนะครับ ขอบคุณครับผมเดินทางปลอดภัยครับผมขอบคุณสำหรับสามช่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสามช่าทุกท่านครับผมวันนี้เดี๋ยวมาขอฟังสามช่า พี่ๆท่านใดครับ ดูเนี่ย จัดฟังสามช่ากันหน่อยครับผม
เฮ้ยก็ขอเรียนพี่ขอเรียน กูรู้ไป